สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับต้อมอีสานออนทัวร์อีกหนึ่งวันครับผม แดดร้อนๆกลางทุ่งครับ โอ้ย ชีวิตเด็กน้อยบ้านนอกขับรถไถจั่งซี้ล่ะครับ มื้อนี้ได้คนขับใหม่ครับ มาทดลองงาน แปลงนี้4ไร่ ได้คนขับใหม่มาทดลองงาน ไปเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด คนขับใหม่เรา เป็นบ่ แต่ก่อนเคยขับนำผมอยู่ครับ ขับ รถไถนำผมอยู่ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเอาเกียร์กันแท้เอาเป็นบ่ แต่ผมบ่บอกนะครับ ผมบ่บอกว่าเฮ็ดจั่งใด แต่ถามเบิ่งว่าเอาเกียร์กันแท้สิเนียนบ่ เข้าเป็นอยู่ครับ เข้าเป็น ดินก็ออกค่อนข้างสิแข็งแล้วครับช่วงนี้ ครับ คนขับใหม่ครับ แบ่งหน้างานบ่เท่ากัน ก็มันต้องเหลือต้องได้ถอยเอา นี่ครับเจ้า MU49 ครับพี่น้อง คนขับรถผมหน้าตาดีผมบ่รับครับ ต้องโหดๆแหน่จักหน่อย รับซุมโหดๆ สำหรับคลิปที่ลงก่อนหน้านี้ก็พวกเวลาตั้งผานตั้งหยังบ่ให้รถอันนี้ คือพี่น้องถามว่ารถมันเป๋มันเป๋นั่น แต่ผมก็ลองใช้ทุกช่องครับ หางผานนี่ ผมเสียบทุกช่อง ผมเฮ็ดทุกช่อง ลองเบิ่ง ลองบ่มีผิดครับ คือบ่ถามว่าเราเป็นการทดลองคือบ่มีผิดหยังจักอย่าง เบิ่งกันไปยาวๆครับ นี่คือหน้าของคนขับรถเองล่ะครับพี่น้อง <laughs> เขาก็เลยว่า เอ้า ชวนหลายเทื่อแล้วว่าให้ไปขับรถช่วยแหน่ บ่ไปจักเทื่อ มามื้อนี้ สงสัยถูกพ่อบังคับมั้ง มาไถนำผม แต่ผมก็บ่ทันได้ตรวจ ย่างลงไปตรวจงานดอกครับ ว่าข้างกันแท้แก่กันแท้นี่เอาให้ผมจั่งใด เดี๋ยวให้เพิ่นไถแล้ว เดี๋ยวผมจั่งสิย่างลงไป ผมบ่ย่างดอกครับมันร้อน เดี๋ยวขี่รถไถลงไปล่ะ ไปเบิ่งไปเก็บรายละเอียด เพราะว่านาแปลงนี้เพิ่นปั่นกลบเฟียงไว้ แต่มันก็บ่ได้กลบดอกครับ มันเฟียงส่ำเฟียงล้มซื่อซื่อนั่นล่ะ ส่ำเอาอีทุบมาทุบเฟียงล้มซื่อซื่อ เพิ่นเลยว่าหญ้ามันเกิดหลาย ไถฮุดอีกรอบแหน่เพิ่นว่า ก็เลยมาไถให้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็ช่วงปลายเดือนหรือต้นเดือนเมษาคนก็เริ่มหว่านข้าวแล้วครับ เพิ่นก็พากันเริ่มหว่านข้าวช่วงเมษานะครับ ข้าวนาปี ชีวิตบ่ได้สวยหรูครับ เกียกฝุ่นซุมื้อ เบิ่งสภาพรถโลดครับพี่น้อง งามบ่ มีแต่ฝุ่นครับ เดี๋ยวมื้อแลงกลับไปผมก็สิได้ไปล้างรถอีก โอ้ย เสื้อเอามาปิดฝุ่นก็บ่เอามา คนขับก็เลย แต่ส่วนมากนี่ถ้าเป็นช่วงไถหว่านนี่ ในไร่นานี่ ผมสิเตือนเลยตลอดเลยครับกับลูกน้องที่มาเฮ็ดงานกับผม ผมสิบ่ให้มีรอยรถหลาย ถึงเป็นการไถติดคาดก็ช่าง ผมให้รอยรถในไร่นานี่น้อยที่สุด และบางคนที่บ่เข้าใจการเฮ็ดงานนี่ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิน้อยที่สุด มีวิธีอยู่ครับ มีวิธีเฮ็ดหลายรูปแบบ แล้วแต่เราสิ ถามว่าพี่น้องเบิ่งใน YouTube อยู่หยังได้บ่ วิธีการเฮ็ดเบิ่งได้คือกันครับ แต่เราต้องเอามาปรับพัฒนาในการใช้ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานำว่าเรา ผู้ลางคนน่ะเฮ็ดงานน่ะบ่แบบถามว่าที่มันบ่ละเอียดบ่หยังนี่ พี่น้องอยากรู้คำตอบบ่ครับ เฮ็ดงานพวกนี้มันต้องเฮ็ดงานด้วยใจ ทำด้วยใจ ใจรัก ใจรักแล้วก็ใจสู้ ผู้ลางคนสิว่า โอ๊ย ไถแล้วแล้วก็แล้วไปดอก บ่เป็นหยังดอก อย่าสิไปว่าจั่งซั้นครับพี่น้อง เบิ่งครับ คนขับผมก็หน้าโหดคือกัน ถ่ายกลางแดดครับ ย้อนแสงแหน่ก็บ่เป็นหยังเด้อครับ บ่ต้องห่วงครับ ผานรุ่นนี้ เข้าแน่นอนครับ ผมก็บ่อยากไปไถนาใกล้ๆรถน้อยเด้พี่น้อง เจ้าของรถตกใจ รถไถน้อยไปไถพอขูดๆไว้ แต่ของผมนี่เข้าครับ ถ้าผมไถเองผมตั้งดาบไว้พร้อม กำลังลงมือมื้อแรกก็สิบ่ทันคุ้นกับรถปานใดครับ การเข้าเกียร์เข้ามุมก็ถือว่าได้ประมาณ 80% น่ะพี่น้อง ก็ค่อยหัดค่อยสอนกันไปล่ะครับพี่น้อง บางทีคนขับนี่เราบ่อยากไปใช้อารมณ์ คือเว้าง่ายง่าย ถ้าเราเป็นหัวหน้าคนนี่ ผมบ่ค่อยใช้อารมณ์ แต่ถ้าเวลาผมขึ้นรถเองผมสิบอกให้มานั่งเบิ่งเลย ว่าเราต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ ให้งานมันละเอียดครับพี่น้อง ผู้อื่นจั่งสิบ่ได้ติเราได้ ถามคำว่าเฮ็ดงานให้เพิ่นนี่อยากได้เงินบ่อยากได้ครับ สิ่งใดที่เฮ็ดให้ได้ดีที่สุดนี่ต้องเฮ็ดครับ เก็บงานนำแก่กันแท้ อย่าสิให้เจ้าของนาเพิ่นถือบักจกลงนาเถาะครับ ถ้ารุ่นผมเฮ็ดนี่บ่มีคำว่าถือบักจกลงนาครับ ผมจัดให้แบบเต็มที่เลย ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม ฝากพี่น้อง กดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นำแหน่ สำหรับพี่น้องคนใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ